สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรักครับพบกัน วันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวันนี้ต่อจากเมื่อวานในบทบทศิลาบทที่ สิบสาม นะครับใน ท่อนต่อไปนั้นในหัวข้อที่บอกว่าจงคบคนชั้นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นตอนที่สองนะครับตั้งแต่ข้อ สิบห้า เป็นต้นไป จนถึง ข้อ ยี่สิบหก นะครับมีเขียนไว้ดังนี้นะครับเขียนไว้ว่า สรรพสัตว์ล้วนน่าล้วนรักสัตว์ชนิดเดียวกัน มนุษย์ทั้งหลายก็ย่อมรักผู้อยู่ในฐานะเดียวกันด้วย สัตว์ทุกชนิดสมสู่กับสัตว์ชนิดเดียวกัน มนุษย์ก็สมาคมกับผู้ที่เหมือนกับตน สุนัขป่าจะอยู่ร่วมกับลูกแกะได้หรือ คนบาปจะอยู่ร่วมกับผู้ยำเกรงพระเจ้าไม่ได้เช่นเดียวกัน หมาในกับหมาบ้านจะอยู่ด้วยกันอย่างสันติได้หรือ เศรษฐีกับคนยากจนจะอยู่ด้วยกันอย่างสันติได้หรือ ลาป่าเป็นเหยื่อของสิงโตฉันใด คนยากจนก็เป็นเหมือนอาหารของเศรษฐีฉันนั้น สภาพต่ำต้อยเป็นที่น่ารังเกียจสำหรับคนเย่อหยิ่งฉันใด คนยากจนก็เป็นที่น่ารังเกียจสำหรับเศรษฐีฉันนั้น ถ้าเศรษฐีคนหนึ่งกำลังจะล้ม มิตรสหายทั้งหลายก็จะมาช่วยพยุงเขาไว้แต่ถ้าคนยากจนล้มลง แม้แต่มิตรสหายก็ยังผลักเขาซ้ำอีก ถ้าเศรษฐีคนหนึ่งล้มลงคนจำนวนมากก็มาช่วยเหลือเขา แม้เขาพูดอย่างโง่เขลาใครๆก็ชม ถ้าคนต่ำต้อยล้มลงใครๆก็ตำหนิเขา ถึงเขาจะพูดมีเหตุผล ก็ไม่มีใครสนใจ เมื่อเศรษฐีพูดทุกคนย่อมเงียบ และยกย่องคำพูดของเขาจนถึงฟ้า แต่ถ้าคนยากจนพูดใครๆก็ถามว่า คนนี้เป็นใครกัน ถ้าเขาสะดุดใครๆก็ยิ่งช่วยผลักเขาให้ล้มลง ความร่ำรวย ย่อมดีเมื่อไม่มีบาป ความยากจนย่อมชั่วร้ายตามความคิดของผู้ไม่ยำเกรงพระเจ้า ใจมนุษย์ย่อมปรากฏบนใบหน้า ทั้งเมื่อคิดดีหรือคิดชั่วร้าย ใบหน้าแจ่มใสสะท้อนใจเป็นสุข แต่การคิดค้นสุภาษิตเป็นงานหนัก ครับพี่น้องเป็นคำพูดตรงๆอีกที่บุตรศิลาได้บอกไว้ ถึงเรื่องราวของการเจริญชีวิตการคบกันการอยู่ด้วยกันของมนุษย์ในโลกนี้ใช่ไหมแล้วก็ยกตัวอย่างมากมายตั้งแต่ ชีวิตของสัตว์นานาชนิดใช่ไหม ตัวอย่างเช่นที่บอกว่า สัตว์ทั้งหลายแหล่นั้น ล้วนล้วนรักสัตว์ชนิดเดียวกัน แล้วก็ สัตว์ชนิดทุกชนิดก็สมสู่หรือว่าอยู่กับสัตว์ชนิดเดียวกันอย่างไร คนบาปจะอยู่ร่วมกับผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าหมาในกับหมาบ้านจะอยู่ด้วยกันอย่างสันติอย่างไรก็ดูเหมือนบุตรศิลาก็ ยก ข้อความตรงนี้ในความเป็นจริงของธรรมชาติของสังคมที่เป็นอยู่นั่นเองทั้งของสัตว์ทั้งของคนทั้งของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายว่า สิ่งต่างๆนั้นหรือว่า สัตว์ประเภทต่างๆหรือแม้กระทั่งมนุษย์นะ ก็จะอยู่ในลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่คราวนี้ไอสัตว์ก็โอเคก็เป็นเรื่องของของสัตว์นานาชนิดไปตามธรรมชาติของเขาแต่ว่าเราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ย บุตรศิลาต้องการจะชี้แจงและในช่วงหลังๆของพระวาจาที่เราได้ฟังตะกี้จึงพูดถึงเศรษฐีกับคนยากจนพูดถึงคนมั่งมีกับคนยากจนคนที่ ห่างกันทาง ชีวิตความเป็นอยู่ห่างกันทางฐานะอะไรต่างๆเหล่านี้นะก็บอกว่า ถ้าหากว่าคนที่มีเงินมีทองคนที่เป็นเศรษฐีนั้น แม้จะ ล้มลงแม้จะมีความยากก็จะมีคนมาแห่มาช่วยมาดูแลมาประคบประหงมอะไรต่างๆแต่ตรงกันข้ามคนที่ยากจนขัดสนบุคคลที่ถูกทอดทิ้งในสังคม เมื่อ เกิด เหตุร้ายกับตนเองเกิดความทุกข์ยากเกิดล้มอะไรต้อง เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆจะไม่ค่อยมีคนดูแลจะไม่ค่อยมีคนสนใจนะ บุตรศิลายกเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อเตือนใจเพื่อสอนใจเราแต่ละคนนั้นบอกว่าในชีวิตของการเจริญชีวิตนั้นต้องอยู่ด้วยกันในโลกนี้ด้วยความรัก ด้วยความเห็นอกเห็นใจด้วยความเข้าใจและด้วยความ ระลึกสำนึกเสมอว่าเราทุกคนนั้นคือ ผู้ที่พระเป็นเจ้าสร้างมาเป็นมนุษย์ที่มีศักดิ์ศรี เท่าเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะ รวยหรือคุณจะจนหรือคุณจะ เก่งหรือคุณจะไม่เก่งอะไรก็ตามนั้นคุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายอะไรก็แล้วแต่ คุณคือผู้ที่พระเจ้าสร้างมาและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่พระเจ้ามอบให้กับคุณนั้น มันสามารถที่จะ อยู่ด้วยกันได้ด้วยความสุขแล้วก็เท่าเทียมกันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดูถูกดูแคลนไม่มีสิทธิ์ที่จะทอดทิ้งไม่มีสิทธิ์ที่จะ ไปซ้ำเติมกันอันนี้คือสิ่งที่ดูเหมือนบุตรศิลาต้องการจะบอกอย่างนั้นครับพี่น้องในสังคมปัจจุบันมันมันก็เป็นตรงกันข้ามกับที่บุตรศิลาบอกเนี่ยนะเราจะเห็นเหมือนกันใช่ไหมมีคนถูกทอดทิ้งเยอะแยะคนที่ตกระกำลำบากคนยากคนจน มีผู้เฒ่าผู้แก่ที่ ไม่มีใครสนใจลูกเต้าละทิ้งไปแล้วก็ต้องอยู่ ก็บ้านต้องติดเตียงไปไหนมาไหนไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะอันนี้คือสิ่งที่เราพบเราเห็นนะเราเห็นคนที่ต้องนอน กลางดินกินกลางทรายต้องระหกระเหินระเหเร่ร่อนไปในที่ต่างๆเป็นคนจรจัดและอื่นๆในสังคมนะขับรถไปบางทีเราก็เห็นแต่งตัวมอมแมมลุงลังไม่หมดเลยแล้วก็เดินไปเดินมา คุณคุยเขี่ยที่กองขยะนั่นคือสภาพความเป็นจริงนี่แหละ บุตรศิลาพระวาจาพระเจ้าต้องการจะบอกว่าให้เรา ดูแลซึ่งกันและกันตรงนี้ให้เรารู้จักรักกันตรงนี้ไม่ใช่ว่าให้เราทอดทิ้งกันและกันนะในเวลาเดียวกันเรามีคนที่เขาร่ำรวยคนเขาก็ดีแล้วก็โอเคก็ <coughs> เขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้และทำยังไงที่เราจะให้เขานั้นมีจิตใจพร้อมจะดูแลผู้อื่นด้วยได้เนี่ยนี่เป็นสิ่งที่พวกเราต้องทำนะครับสำหรับวันนี้ขอให้พระวาจาพระเจ้านะครับโปรดให้เราทุกคนมีจิตใจที่ รักพระเจ้าและก็เป็นต้นรักเพื่อนพี่น้องเหมือนกับที่เรารักตัวเราเอง ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ